สวัสดีจ้าทุกคน ตอมมาพากินหมากอันนี้เมียทุกคน แล้วก็ได้บังข้าวหลามมาจ้าทุกคน บังข้าวหลาม มาเปิดดูข้างในกันว่าไส้อะไรกันนะคะ หอมมากๆเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน ใส่ถั่วดำ ข้าวหลามใส่ไส้ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วดำ ว้าว อืม หอมหวานมันจ้ะ ว่ามันกินบังข้าวหลามเขาไหม แซ่บๆจ้ะทุกคน อืม แซ่บจ้ะ เหนียวดีดี แค่เอามาใส่ไมโครเวฟจ้ะ ก็ได้กินแล้ว กับลูกอันนี้จ้ะ ตอมก็บ่รู้ว่าทางไทยเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังลูกท้อบ่ ซื้อมาสองบั้งจ้ะ แต่จำราคาบ่ได้แล้ว ก็จะแช่ฟรีซมาขายนะจ๊ะทางนี้ บั้งเท่ากันเลยจ้ะ อันนี้ก็หวานดีจ้ะทุกคน ปรุงมาพากินคือเก่าจ้ะทุกคน ว่ามันกินข้าวไหม้จ้ะ หอมหอมหอมไม้ไผ่ ถั่วแดง อันนี้ไอ้ตรงที่เขาใส่ กาบมะพร้าวอัดมาจ้ะทุกคน ก็เลยแข็ง บ่แซ่บจ้ะทุกคน สมอยาก <laughs> ไปแล้วจ้ะทุกคน สาวต๋อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่นะจ้า สวัสดีค่ะ